นี่ห้องยายอครับวันนี้ โอ้ตาโจอยู่ไหนครับเนี่ยตาโจพี่ต้อย
แต่เขาบอกว่าเขาไม่เขาโทรหายี่มืด
โอ้
มองไงเลยของมันเด้อ
เออเดี๋ยวก็ดูดฝุ่นคือเราตัว
วันนี้ห้องเยออนะครับ แล้วแกมาเห็นภาพนี้แกทำไงอะพี่ ฮะ แกทำใจได้ไหมเนี่ยมาเห็นภาพเนี้ย
เฮ้ยใจฝ้าผูลงใส่หัวเหรอ
เอออาตรีแกนอนตรงนี้พอดีเลย แล้วแกจะไปนอนไหนอะพี่วันเนี้ย
นอนล่าง
ฮะ
นอนล่าง
เสร็จไหมวันนี้
ที่นอนก็แยกไง
วันนี้เสร็จไหมครับ
ไม่เสีย
สักอาทิตย์หน้าเสร็จไหมล่ะ
นอนด้วยกันเลยสักสามอาทิตย์
โอ้พี่ต้อย
นอนสักสามเดือนอ่ะ
โอ้โห มีแมงมุมไหมพี่โจแมงมุมมีปะ
นี่ห้องแอดยิ่งเละกว่านี้อีก
ไม่มีหรอก
มีหรอกยิ่งเละ.